ราคาบิตคอยน์มีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ ส่วนราคาทองคำทรงตัวที่ระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์นะฮะ หลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูล ตัวเลขเงินเฟ้อ CPI สหรัฐนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมา ส่วนราคาดอลลาร์ก็ยังคงทรงตัวเช่นเดียวกันนะครับนะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็มีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับโลกคริปโตเคอเรนซีนะครับมาสรุปให้ฟังนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการเงินโลกนะครับนะแล้วก็จะจบท้ายด้วยการวิเคราะห์กราฟนะครับ ราคาบิตคอยน์ทองคำดอลลาร์นะครับว่าทิศทางควรจะเป็นยังไงต่อนะครับ ทั้งในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนช่องต้น Crypto ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 14 กันยายนนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube เลยนะครับ หลังจากที่ผมป่วยเป็นไข้หวัด ตอนนี้อาการป่วยก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีเป็นหวัดบ้างเล็กน้อยนะครับนะยังคงแพ้อากาศอยู่นะครับนะแต่ก็ดีขึ้นแล้วแหละนะครับนะก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะครับวิเคราะห์กราฟแล้วก็สรุปข่าวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับตลาดดอลลาร์แล้วก็ทองคำส่วน Crypto ยังคงไปต่อนะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับนะฮะก็จะมีการประชุมเฟดนะครับครั้งที่6นะครับของปีพ.ศ. 2566นะครับในช่วงวันที่ 19 กันยายน ถึงวันที่ 20 กันยายนนะครับนะเราจะต้องมาดูกันเนาะว่า เฟดนะครับจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับนะยังคงดอกเบี้ย หรือจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาสูงเกินคาดนะครับนะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะต้องติดตามดูกันต่อไปนะฮะ ก่อนที่จะไปดูการวิเคราะห์กราฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข่าวสารกันก่อนเนาะนะครับนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับนะฮะราคาทองคำนะครับก็มีการทรงตัวนะครับนะฮะมีการซื้อขายนะครับใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ยังคงอยู่ภายใต้แรงกดดันนะครับจากดอลลาร์นะครับเนื่องจากข้อมูลแสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับมีการเพิ่มขึ้นเกินคาดนะครับนะฮะทองคำยังคงรักษาระดับไว้นะครับนะได้แม้จะเห็นตัวเลขนะครับดัชนีราคาผู้บริโภคที่แข็งแกร่งในวันพุธหรือว่าเมื่อวานที่ผ่านมาก็ตามนะครับนะเนื่องจากตลาดเดิมพันว่าธนาคารกลางสหรัฐ จะยังคงรักษาอัตราดอกเบี้ยไว้ในสัปดาห์หน้านะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับราคาทองคำนะครับยังคงรักษาระดับไว้ที่ประมาณ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะฮะ แล้วก็ยังคงเป็นที่น่าสงสัยนะครับเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐมีแนวโน้มที่จะอยู่ในระดับสูงนานขึ้นนะครับนะเพราะว่าเงินดอลลาร์ยังคงทรงตัวต่ำกว่าระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือนเลยทีเดียวนะครับซึ่งจำกัดการทำกำไรนะครับที่สำคัญของทองคำนะครับแล้วก็การเกิดโอกาสนะครับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐนะครับได้ลดลงนั้นนะฮะยังคงส่งผลกระทบต่อความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ เนื่องจากข้อมูลล่าสุดนะครับส่งสัญญาณถึงความยืดหยุ่นอย่างต่อเนื่องในเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้นะฮะ ฉะนั้นนะครับเราจะต้องจับตาดูการประชุมเฟดแล้วก็แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนะฮะเพราะว่าตัวเลขค่าเงินเฟ้อผู้บริโภคที่แข็งแกร่งนะครับเปิดเผยนะครับเพียง1สัปดาห์ ก่อนเท่านั้นนะครับนะฮะการประชุมเฟดซึ่งธนาคารกลางได้รับการคาดหวัง นะครับอย่างกว้างขวางนะครับว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับนะฮะ แล้วก็ตลาดนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะยังคง นะครับ จะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับนะที่ระดับสูงสุดในรอบ 20 ปีนะครับจนถึงอย่างน้อยนะครับกลางปี 2024 ซึ่งแสดงถึงแนวโน้มทองคำที่ไม่ชัดเจนนะครับทองคำได้รับผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นในปีนี้ นะครับ หรือว่าปีที่ผ่านมานะครับนะฮะ เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับนะอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับผลักดันต้นทุนเสียโอกาสในการลงทุนสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนเช่นทองคำนะครับทำให้ความสนใจที่มีต่อทองคำถูกจำกัด เมื่อเปรียบเทียบกับดอลลาร์หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองนะครับนะนี่ก็เป็นข่าวแรกเกี่ยวกับ แนวโน้มนะครับทองคำนะครับแล้วก็รวมไปถึงดอลลาร์ด้วยนะครับนะที่มีผลกระทบนะครับต่อสินทรัพย์ทั้ง2ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับนะมีผลสำรวจนะครับนะฮะสำหรับมีการคาดการณ์เนาะว่าเฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในเดือนกันยายนนี้นะครับสิ่งนี้นะครับจะส่งผลอย่างไรต่อราคาบิตคอยน์นะครับซึ่งก็มีนักเศรษฐศาสตร์นะครับทั้งหมด97คนนะครับที่ทำการคาดการณ์เอาไว้นะฮะ และนี่ก็เป็นผลสำรวจนะครับตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 12 กันยายนนะครับนักเศรษฐศาสตร์นะครับมากกว่า 95% นะครับนะฮะประมาณทั้งหมด 94 คนนะครับนะจาก 97 คนนะครับคาดการณ์ว่าเฟดนะครับจะยังคง อัตรานะครับเงินกองทุนของรัฐบาลกลางให้อยู่ในช่วงปัจจุบันนะครับประมาณ 5.25% จนถึง 5.50% นะครับอย่างไรก็ตามนะครับนักเศรษฐศาสตร์เกือบ 20% 17 คนนะครับจาก 97 คนคาดการณ์ว่า จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับอีกอย่างน้อย 1 ครั้งก่อนสิ้นปีนี้นะครับนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนะครับข่าวนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะนะครับนะว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์1ครั้งนะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับนะเพื่อขยับเงินดอลลาร์นะครับให้สูงขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็คาดการณ์ว่าไม่ขึ้นเลยนะครับนะฮะ คิดเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับนะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสขึ้น1ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าจบ ขาขึ้นดอลลาร์ในปีนี้นะครับต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าบิตคอยน์ก็ขึ้นอะไรประมาณนี้อันนี้คือมุมมองของผมนะฮะแต่บิตคอยน์ก็ จะยังขึ้นมากไม่ได้ในปีนี้นะครับจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับสำหรับปีนี้อาจจะเป็นปีของดอลลาร์ไปก่อนเนาะช่วงท้ายปีแล้วกันนะครับเพราะว่าบิตคอยน์มันขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับนะฮะบิตคอยน์นะครับกลับมายืนเหนือนะครับอยู่ที่ประมาณ 26,000 นะครับหลังจาก CPI นะครับแล้วก็ศาลนะครับไฟเขียวนะครับสำหรับ FTX นะครับได้มีการขายเหรียญนะครับ Bitcoin มีการปรับตัวขึ้นในเช้าวันพฤหัสนะครับยืนเหนือ 26,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ Ethereum นะครับก็มีการเรียกคืนฟอร์มยืนเหนือที่ 1,600 ดอลลาร์นะครับนะฮะกลุ่ม top 10 นะครับพร้อมใจเขียวยกแผงนะครับสำหรับ Solana หรือว่า SOL นะครับหัวหอกนะครับพุ่งมากกว่า 5% นะครับส่วนนะครับข่าวสารไฟเขียวนะครับสำหรับ FTX นะครับได้มีการขายเหรียญใช้หนี้นะครับการดีดตัวขึ้นของตลาดคริปโตนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐ นะครับประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัวเลข CPI นะครับประจำเดือนสิงหาคมนะครับนะฮะผมก็จะสรุปข่าวนี้แล้วกันเนาะก็คือ สำหรับในมุมมองผมนะครับนะก็นะครับ การประชุมเฟดในวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเกินคาดหรือเปล่านะครับนะซึ่ง ก่อนที่จะถึงวันประชุมเฟดเนี่ยบิตคอยน์ก็อาจจะขึ้นก่อนเนาะนะครับนักลงทุนอาจจะทำกำไรกับตลาดคริปโตแล้วก็ อาจจะรอดูการประชุมเฟดนะครับนะถ้าออกมาเกินคาดนะครับก็อาจจะ ส่งผลทำให้บิตคอยน์ร่วงได้นะครับในสัปดาห์หน้านะครับในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสทำกำไรสำหรับตลาดคริปโตนะฮะอันนี้เป็นมุมมองผมเท่านั้นนะครับนะฮะไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะแต่ทั้งนี้นั้นเราจะต้องติดตามดูข่าวสารปัจจัยพื้นฐานอย่างอื่นด้วยนะครับนะฮะ สำหรับข่าวสารนะครับก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบทวิเคราะห์ แนวโน้มของ Bitcoin กันต่อนะครับแล้วก็ทองคำดอลลาร์นะครับเมื่อ2วันที่ผ่านมาผมก็ได้มีการวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้ในชุมชน YouTube นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อันนี้บทวิเคราะห์เมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับนะผมก็บอกว่าการขึ้นของ BTC ในวันนี้นะครับหรือ2วันก่อนนะครับอาจจะแค่ rebound นะครับใน time frame day แต่ใน time frame รายสัปดาห์ยังคงกับยังไม่กลับตัวนะฮะ ราคาอาจจะต้องลง test แนวรับใหญ่นะครับถ้าไม่ผ่านต้านนะครับนะอาจจะย่ออีกครั้งค่อยขึ้นใหม่นะครับมีแนวต้านแรกอยู่ที่263ตอนนี้มันกำลังพยายามผ่านต้าน263อยู่นะครับแต่ดูเหมือนจะผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้จะต้องลุ้นไปที่268แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านต้านแรกนะครับก็อาจจะย่อกลับมาที่253หรือว่า249นะครับที่ผมได้คาดการณ์เอาไว้นะครับนะฮะแล้วก็ถ้าไม่หลุด248 249น่าจะใช้เป็นราคาแนวรับที่สามารถกลับตัวได้นะครับใครจะเล่นบายก็ลองพิจารณากันดูนะครับนะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็ได้มีการบายเอาไว้เหมือนกันนะครับนี่ ผมเข้าราคาที่251ผม TP ที่258นะครับนะก็ถือว่าไม่ได้วิเคราะห์อย่างเดียวนะครับเทรดให้ดูด้วยเนาะนะครับนะบางทีก็ ไม่ได้เทรดนะช่วงนี้ผมเทรดน้อยมากนะครับตอนนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสเทรดนะครับนะก็อยากจะโชว์ผลงานนิดนึงนะครับนะผมก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับนะวันนั้นเนี่ยผมได้วิเคราะห์ส่งสัญญาณให้เพื่อนๆในกลุ่มไลน์ด้วยนะครับใครตามในกลุ่มไลน์เนี่ยนะครับก็ถ้าทันเนาะ ยินดีด้วยนะครับนะเพราะว่าผมก็ส่งสัญญาณเกือบตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง นะครับนะนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์เมื่อ2วันที่แล้วนะฮะ และหลังจากที่ผมวิเคราะห์เสร็จนะครับราคาก็ไม่หลุดจริงๆเนาะนะครับลงมา test อยู่ที่249กระดานอื่นราคาเท่าไหร่นะครับผมไม่แน่ใจเนาะอาจจะไม่เท่ากันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับตัวขึ้นมาที่ 16,500 กว่านะครับนะก็ตีไปประมาณ 26,600 เลยแล้วกันนะครับยังขึ้นไม่ถึง 268 นะครับแต่มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับนะเพราะว่ากราฟมัน sideway มานานแล้วนะครับนะตอนนี้ควรจะขึ้นบ้างนะครับนะฮะ ล่าสุดก็ขึ้นไปที่ 281 แล้วก็โดนเทลงมานะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟเปล่ากันก่อนนะฮะ ใน time frame รายเดือนนะครับนะตอนนี้กราฟมีการ sideway ออกด้านข้างนะครับแท่งเดือนของเดือนกันยายนนะครับนะ มีการออกด้านข้างนะครับดูเหมือนจะสร้างฐานในโซนนี้นะครับนะฮะแล้วก็รอปรับตัวขึ้นหรือว่าอาจจะ sideway ไปเรื่อยๆก่อนนะครับแต่อาจจะคงไม่นานมากนะฮะอาจจะภายในเดือนนี้นะครับหรือไม่เกินเดือนหน้านะครับจะต้องลุ้นกันนะครับว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับแต่ถ้ามองเป็นเทรนนะครับ เทรนยังขึ้นอยู่นะครับเป็นแค่การย่อ test นะครับยังไม่ได้หลุดเทรนนะครับยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับนะเปอร์เซ็นต์โอกาสขึ้นต่อ 70-80% เลยนะอันนี้เป็นการวิเคราะห์กราฟเปล่าใน time frame รายเดือนนะครับไม่อยากจะพูดถึงอนาคตมากแต่มีโอกาสขึ้นนะฮะ ส่วนใน time frame รายสัปดาห์นะครับมีการ sideway ออกด้านข้างนะครับมาหลายสัปดาห์มากนะครับประมาณเดือนถึง2เดือนเลย นะครับตอนนี้ก็มีการสร้างฐานในบริเวณแนวรับอยู่ที่242นะครับนะล่าสุดลงมาที่242นะครับแล้วก็มีการทำ new low ที่สูงขึ้น สำหรับแท่งรายสัปดาห์ก็คือสัปดาห์นี้ นะครับนะตอนนี้พยายามที่จะปรับตัวขึ้นนะมีโอกาสสูงมากที่จะกลับมาที่273 แล้วก็278 ภายในสัปดาห์นี้เนาะนะครับต้องรอดูที่ทางดอลลาร์พรุ่งนี้ว่าจะปิดเขียว หรือว่าปิดแดงนะครับนะฮะ อันนี้ในรายสัปดาห์เนี่ยก็ sideway ออกข้างนะครับนะแต่แนวโน้มโดยรวมก็ ยังมีโอกาสขึ้นอยู่นะครับนะแต่ต้องรอ sideway ให้จบก่อนนะครับนะฮะ ส่วนใน time frame รายวันนะครับมีการ sideway ออกด้านข้างแล้วก็ตอนนี้กราฟพยายามที่จะ rebound กลับขึ้นนะจริงๆก็ที่มันขึ้นลงอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแค่การ sideway ครับทิศทางยังไม่ไปไหนเลยนะครับไม่ผ่านต้านก็ลงไม่หลุดแนวรับก็เด้งขึ้นนะครับก็สามารถทำกำไรระยะสั้นได้จนกว่าจะถึงวันประชุมเฟดนะครับแต่ถ้าใครทันตั้งแต่249 run trend ได้นะฮะ249 253 แล้วก็ประมาณ257 258นะครับ3แนวรับ ใครเข้าราคานี้ยังมีโอกาส run trend ได้ยาวๆนะครับนะรอดู268 273 278 ในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไป281แล้วก็283ด้วยซ้ำนะครับนะก่อนที่จะถึงวันประชุมเฟดนะครับแต่ถ้าจะเอาปลอดภัยเลยคนที่เข้า249 253ถือว่านั่งทับมือได้ยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใน time frame 4ชั่วโมงนะครับกราฟมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับนะตอนนี้กำลังใกล้แนวต้านแล้วนะครับอาจจะมีการย่อบ้างเล็กน้อยนะฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูบทวิเคราะห์นะครับทาง indicator กันบ้างนะครับสำหรับ RSI นะครับนะแนวโน้มสำหรับรายเดือนนะครับตอนนี้มีการย่อลงมานะครับนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะร่วงหรือจะขึ้นนะครับแต่แนวโน้มสำหรับผมนะฮะยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับสำหรับ ใน time frame เดือนนะครับ RSI นะครับส่วน MACD MACD นะครับเส้น EMA ไม่ได้หลุดเส้น Signal Line นะครับเป็นแค่การย่อนะครับ test แนวรับแล้วก็ยังมีแรงซื้อต่อเนื่องแต่ยังถือว่าไม่เยอะมากนะครับน่าจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลนะครับเพื่อนๆก็คือใน time frame รายสัปดาห์นะครับ RSI นะครับเหมือนยังลงไม่จบนะครับที่มันขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็นแค่การ rebound นะฮะ การ rebound ก็คือขึ้นแค่ระยะสั้นนะครับนะถ้าไม่ผ่านต้าน268เนี่ยต้านแรกต้าน2 273ก็อาจจะย่อลงอีกครั้งนะครับที่จะกลับมา test 258 253นะครับนะถ้าลงไม่ถึง248นะครับตอนนี้ยังคงมอง253 258อยู่นะฮะสำหรับใน time frame รายสัปดาห์ ที่มันขึ้นมันเป็นแค่การ rebound นะครับยังไม่มีสัญญาณกลับตัว 100% นะฮะ แต่ใน time frame รายวันนะครับนะก็มีสัญญาณกลับตัวนะครับนะก็เป็นแค่การขึ้นใน time frame รายวันเท่านั้นนะครับใน time frame รายสัปดาห์ ยัง ขึ้นไม่ได้นะครับนะเป็นแค่การ rebound นะสำหรับผมนะสำหรับมุมมองผมนะฮะตอนนี้ก็ให้มองระยะสั้นไว้ก่อนนะครับยังทำกำไรได้อยู่นะครับต้านต่อไปก็คือ268ถ้าผ่านได้ก็คือ273นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านต้านใดต้านหนึ่งก็อาจจะย่อกลับมา258หรือไม่ก็253นะฮะอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ทางดอลลาร์นะครับตอนนี้มีการ breakout นะครับเทรนออกมาแล้วนะครับตอนที่มันเป็นขาลง ตอนนี้นะครับใน time frame รายสัปดาห์นะครับมีสัญญาณกลับตัวโอ้โหนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ที่ทางดอลลาร์นะครับ มีแนวโน้มขึ้นนะเพื่อนๆในรายสัปดาห์นะครับพรุ่งนี้อาจจะปิดบวกก็ได้นะครับบิตคอยอาจจะต้องย่อกลับมาเพราะตอนนี้เริ่มติดต้านแล้วนะครับนะก็ นับตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับจนถึงสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นแนวโน้มของดอลลาร์ด้วยซ้ำนะครับนะฮะแล้วก็ใกล้ประชุมเฟดแล้วนะครับบิตคอยที่มันขึ้นอาจจะแค่ขึ้นหลอกหรือเป็นแค่การ rebound ในระยะสั้น4ชั่วโมงหรือว่า1วันเท่านั้นนะครับนะจะต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะเพื่อนๆ ตอนนี้ใน time frame รายวันเนี่ยตอนแรกมีการย่อลงมานะครับเหมือนจะร่วงลงแต่ตอนนี้เริ่มดีดตัวขึ้นแล้ว นะครับสำหรับแนวโน้มดอลลาร์ยังคงขึ้นต่อ นะครับระมัดระวังกันด้วยนะฮะตอนนี้ต้านต่อไปอยู่ที่ 104.8 แล้วก็ 105.3 นะครับสำหรับราคาดอลลาร์ ในส่วนของทองคำนะครับตอนนี้แนวโน้มนะครับเป็นขาลงนะครับใน time frame รายสัปดาห์นะครับ RSI นะครับยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องยังไม่มีสัญญาณกลับตัวทั้ง MACD แล้วก็ RSI นะครับ ยังเป็นแนวโน้มขาลงสำหรับดอลลาร์นะครับมีโอกาสสูงมากที่จะหลุด 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะฮะแนวรับต่อไปนะครับที่ผมมองนะครับถ้าโดนเทแรงนะครับอาจจะกลับมาที่ประมาณ 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยทีเดียว นะครับนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับนะฮะ แต่ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับสำหรับทองคำนะครับทั้งในรายสัปดาห์และก็รายวันนะครับยังเป็นขาลงอยู่ นะครับสำหรับคนที่เทรดทองคำก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ สำหรับการวิเคราะห์กราฟก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะครับนะฮะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมดูจนจบนะครับนะฮะแล้วก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับกระดานเทรด OKX นะครับถ้าใครยังไม่มีกระดานเทรดใช้งานนะครับสามารถสมัครผ่านลิงก์ผมได้ใต้คลิปวันนี้ รับส่วนลดค่าธรรมเนียมด้วย 20% นะครับแล้วก็ในอีก 2-3 วันนี้นะครับผมจะสมัครเป็น master นะครับเทรดใน OKX นะครับใครอยากจะติดตามสามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่กลุ่ม LINE นะครับนะแล้วก็ ในสัปดาห์หน้าจะมีการแข่งเทรดนะครับระดับโลกนะครับนะชิงเงินรางวัลมูลค่า 2 ล้านเหรียญนะครับนะฮะก็ถือว่าสูงสุดนะครับนะฮะใครอยากจะเข้าร่วมแข่งขันนะครับ เงินเริ่มต้นในการลงทุนนะครับนะฮะ100 ดอลลาร์นะครับกดเข้ามานะครับ นะใครมีกระดานเทรดแล้วนะครับนะฮะกดเข้ามาที่หน้ากระดานนะครับเห็นไหมฮะจะเขียนว่าเข้าร่วมนะครับเห็นไหมฮะ เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากคลิกเข้ามานะครับให้เพื่อนๆคลิกเข้าร่วมทีมที่มีอยู่แล้วนะครับนะที่มันขึ้นโชว์เมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้อันนี้ผมเข้าร่วมไปแล้วนะครับนะฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับนะฮะ แต่ผมจะใช้นะครับอีกบัญชีเทรดนะอันนี้เป็นแค่บัญชี อันนี้เป็นบัญชีหลักของผมนะแต่ผมจะใช้อีกบัญชีเทรดนะครับนะฮะ ให้เพื่อนๆค้นหานะครับนะถ้าเกิดว่ากดเข้าร่วมนะครับไม่เจอชื่อของผมนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์หานะครับ ตอนนี้มีสมาชิกเข้ามาร่วมแล้ว5คนนะครับ นะครับให้ค้นหาคำว่าต้นคริปโตนะครับนะพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วไม่เจอชื่อผมนะผมจะตั้งรูปโปรไฟล์เป็นพระเครื่องนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมทีมผมนะครับแล้วก็ร่วมแข่งขันนะครับผมเป็นผู้นำเทรดนะฮะก็เข้ามาร่วมนะครับแข่งขันไปด้วยกันนะครับเข้ามาโชว์ฝีมือกันเนาะนะครับนะฮะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะฮะก็เจอกันอีกทีในคลิปต่อไปนะครับใครมีคำถามสงสัยอะไรคอมเมนต์กันเข้ามานะครับนะฮะแล้วก็ ฝากทิ้งท้ายอีกหนึ่งเรื่องก็คือสำหรับคนที่สนใจเรียนเทรดนะครับในวันที่16นี้อีก2วันผมจะมีการเริ่มสอนเทรด รุ่นที่14ใครยังอยากเรียนเทรดอยู่นะครับจะเรียนเอาพื้นฐานหรือว่าเรียนเอาเทคนิคนะครับเรียนได้หมดนะครับผมสอนแต่พื้นฐานนะครับแล้วก็พาเทรดด้วยนะครับนะก็เข้ามาสอบถามนะครับคอร์สเรียนได้ที่กลุ่มนะครับนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ